สวัสดีค่ะ พบพ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เอาให้ดูบรรยากาศอยู่บ้านน้องนะคะ นะคะ เสียง เริ่มทำการแสดงแล้วนะคะ เอาตรงสะ อะไรอะ ตรงโค้งอันตรายค่ะ เบิ่ง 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 มีเหตุการณ์หยังอีก โค้งอันตรายนะคะ จราจรติดขัดอีกแล้ว จราจรติดขัดอีกแล้วค่ะ
เปิดเศร้าจุดแล้ว
อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ
ไม่ใช่เล่น
<coughs> จราจรติดขัด ตรงโค้งอันตรายค่ะ บรรยากาศครึกครื้นรถแล่นตลอดเบิดคืนเลยเดะค่ะ
อุบัติเหตุอยู่ตรงนั้นเหรอ
ตั้งแต่
อุบัติเหตุเกิดตรงนั้นเหรอเมื่อกี้
ใช่
แล้วเป็นไร
ตั้งแต่ 4-5 โมงเนี่ย คือเบิดมื้อนี่ค่ะ รถแล่น ถนนเส้นนี้รถแล่น เป็นสวนๆกันค่ะ เป็นจั่งซี้ตลอดนะคะ นะคะ ให้ดูบรรยากาศ บอกแล้วว่าโค้งหม้องนี้อันตราย เฮ็ดป้ายให้มันดีแล้วก็ ไฟอัน โซลาร์เซลล์อันมันก็หุ่งบ่แรงนะคะ สว่างไม่มากก็คือ เสาไฟต้นหนึ่งน่ะ ต้นสองต้นมันบ่เฮ็ดให้หม้องหั้นสว่างแรงเดะ อุบัติเหตุก็ยังเกิดขึ้นตลอดเรื่อยๆนะคะ ป้ายก็น่าจะมีนะคะ จริงๆควรมีป้ายนะคะ ตรงเนี้ย เห็นไหมคะ รถก็ผ่านตลอดนะคะ ที่งานนะคะ ตอนนี้เริ่มทำการแสดงแล้วค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปกันนะคะ จั่งซี้ค่ะ อุ่นบ้านเรานะคะ เจ้าม่วนกันนะคะ ก็มีหลายๆท่านนั่นแหละค่ะว่า ป้านางบ่อยากไปนำเขาบ่ อยากไปอยู่แต่ว่าไปแวบแล้วก็กลับมานี่ได้เดะค่ะ แต่ไปนั่งเบิ่งเป็นชั่วโมงจั่งซี้มันบ่ได้ค่ะ มันบ่แม่นแนวของป้านางค่ะ นะคะ ตามบรรยากาศตอนนี้เดี๋ยวพวกนั้นกลับมาก็จะกลับมากางเต็นท์นอนเต็นท์นะคะ นะคะ นี่ก็กำลังเล่นดนตรีอยู่ ดนตรี แล้วก็ไม่รู้ว่า คือไม่ได้เข้าไปใกล้ค่ะ เอาเป็นว่าไม่ได้เข้าไปใกล้ อยู่หม้องนี้ ขี่รถเข้าไปเบิ่งกะ คันอันเดี๋ยวรถจะสวนกันนะคะ รถหลายนะคะ ลงให้คลิปให้ดูว่า อยู่นี่นะมันมีเหตุการณ์หยังแหน่ค่ะ เราประจำอยู่ที่นี่นะคะ เนี่ย FC เข้าใจละ เอกว่า เอื้อยนางจะบ่ไปบ่ เอื้อยนางจะสิไปบ่ หมายถึงว่าอยากไปบ่จั่งซี้นะ ถ้าสิไปน้องก็เอาบัตรเอาเบิดให้อยู่แล้ว แต่ว่ามันบ่แม่นป้านาง ป้านางบ่แม่นจั่งซั้น ป้านางบ่ได้ชังหมอลำ แต่ว่าเอาจั่งซี้ คือไปยืนฟังอยู่ด้านนอกก็ได้นะ ถ้าแบบนั้นนะคะ ก็ได้นะ แต่ไม่สามารถอยู่ตรงนั้นได้นาน ครึ่งชั่วโมงก็ถือว่านานสุดนะคะ แต่ไปเบิ่งความเคลื่อนไหว คือปัญหาลูกข่อย ลูกข่อย ลูกข่อยกัดหมอนแล้ว <laughs> ลูกข่อย <laughs> ย่องหมอนแล้ว โอ้ย หมูน้อยนะคะ เห็นปะ รถก็ทยอยไปเรื่อยๆ เห็นไหม ตลอดค่ะ เบิดคืนค่ะ นะคะ บรรยากาศงานบ้านเฮาก็สิม่วนเด้อค่ะ คือหน้าหนาวนำ แล้วก็เบิ่งหมอหลอหมอลำจั่งซี้นะ เศรษฐกิจก็ดีนะคะ แบบมีการพ่อค้าแม่ค้านะคะ พ่อค้าแม่ค้าออกมา มีรายได้ ทุกท่านทำมาหากินไปค่ะ ถ้าโลกส่วนตัวไม่สูงจริงๆนะ อยู่ไม่ได้นะเนี่ย <laughs> แต่พอดีเป็นคนทรงนี้ค่ะ FC เข้าใจแล้วแม่นบ่ว่าเป็นหยังป้านางคืออยู่ได้ อยู่ได้ ทำไมอยู่ไม่ได้ เพราะเรา แนวของเราก็ง่ายๆ สบายๆ ค่ะ เอาให้ดูนะคะ แนวของเราไม่ คืออยากไปแท้ คือบ่ได้ไปจั่งซี้นะ ซี้นะ โอ้ย อยู่ไกลส่ำนี้ไป มันเป็นเรื่องที่แบบ เป็นหยังคือบ่ไปจั่งซี้นะ ไปจั่งใด ป้านางก็เห็นอุ๋งอิ๋ง ป้านางก็เห็นอีหล่า เห็นใกล้ชิดกว่านั้น <laughs> เห็นทุกอย่าง เห็นความใกล้ชิด คือเราอยู่จนเราคุ้นไง เออ เวลาน้องเล่นอยู่บนเวทีหรือเล่นอะไรก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ชื่นใจก็สนับสนุน ก็ดีใจนำ เพราะน้อง ในความสามารถของน้องก็ดีใจประทับใจอยู่แล้ว รู้ว่าอิหล่าน่ะเก่งอยู่แล้วนะ เราก็เคยเห็นน้องร้องประจำนะคะ ตั้งแต่สมัย เป็นเด็กน้อย เวลามีงานอิหยังต่างๆ เรากลับมาจาก ช่วงเทศกาลอะไรต่างๆเนี่ย อุ๋งอิ๋งก็สิร้องเพลง ปีหมอกปีใหม่ มีเพลง มีดนตรีจั่งซี้นะ น้องก็สิร้องประจำ เด็กน้อยคนนี้คือมักร้องเพลงแท้ ในความคิดของป้านางนะ คือร้องเก่งแท้ น้องจำได้หมดนะคะ เพลงแบบใดแบบใดจั่งซี้ หัวดีค่ะ มันสมองดี ท่องแล้วก็จำได้หมดนะคะ นะคะ
ลูกชายหรือไผไม่รู้
ดึกดี
น้องหนุ่ม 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 มากับพ่อนนท์ค่ะ มากับพ่อนนท์
พาพ่อนนท์มาโทรศัพท์พ่อนนท์ลืมโทรศัพท์
หนุ่มมากับพ่อนนท์ พ่อนนท์ลืมโทรศัพท์ค่ะเนี่ย กลับมา ได้ยินเสียงโทรเข้าอยู่ค่ะ
ค่ะไปใส่ไปใส่ของตาว่าง
ครับ ฟังเสียงอยู่ดีก็ได้ดอกที่
ได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้าอยู่ แต่ว่าของไผของไผ
ยิบขึ้นมาเบิ่งอยู่เห็นลูก
เออ พ่อนนท์กลับมาหาโทรศัพท์ ลืมโทรศัพท์ไว้ค่ะ
เอาขึ้นมาเบิ่งเอาแต่ว่าเอามาทางมันก็บ่แม่น
ดีแล้วมีบาร์โทร
บ่ต้องห่วงค่ะ บ่ต้องห่วง
ครับ
ของหายที่นี่เจอแน่นอนค่ะ
ออกมาดูตอนแรกๆก็
พวกเราเก็บไว้ไม่มีหายถ้าพวกเราอยู่นะคะ
ขายอยู่นี่บ่หาย
นี่หายแล้วอยู่นี่
บ่
ค่ะ
ตอนแรก
ไปน้ำหาว่ามันลืมไปถึง ไปทีหาหลวงพ่อกับพระหา
<laughs>
พระอาจารย์กับพระหา
เสียงโทรศัพท์เขามากะ
ค่ะ
กำลังอีเปิดกล้องวงจรปิดเบิ่งอันไวไฟอยู่วัดก็ใส่บ่ได้บัด
เย็บ
บ่
กะเย็บขึ้นมา เอ้า
ว่าไผเสียงโทรศัพท์ไผดังตกเต็งตกเต็งอยู่
ผู้ใดโทรเข้า เอ้า
ต้องมีของไผผู้ใดผู้หนึ่งล่ะอ๋อ
ลูกไอ้น้องไอทีไอคิวนั่นน่ะสิ
แมน ก็เลยว่าโอ๊ยตอนแรกมันว่างอยู่หัน
ค่ะ พ่อนนท์ลืมโทรศัพท์ค่ะ
ก็เลยไอ้ ของผู้ใดเนาะนี่ของผู้ใด คือลูกคนโน้น
<laughs>
มันยกมือ
ไม่อย่างดอกยี่บ่มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
โอเคค่ะ
ก็เลยว่าเออเอาว่างไว้นี่ละบ่ไปไสดอก
ดีแล้วค่ะ
ครับ
บ่เสียดอกเว้ย
ดีแล้ว ดีแล้ว บ่หล่นข้างทางตามทางค่ะ
ครับ
ค่ะ พ่อนนท์นะคะ ตอนนี้วงดนตรีก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเล่นแล้วนะคะ
สิไปเบิ่งหมอลำก็คือจังสับปะนางล่ะ
นะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ พ่อนนท์ลืมโทรศัพท์ เป็นเขามากินข้าวค่ะ ก็มาหว่างหนึ่งเนี่ย ตอนอิหล่าสู่ขวัญแล้วนะคะ ก็มากินข้าว แล้วเพิ่นก็เพิ่งออกไป แล้วเนี่ยได้ยินเสียงโทรเข้าตลอดนะคะ ตอนที่พวกป้านางนั่งอยู่ ก็ว่าโทรศัพท์ไผดัง <laughs> เสียงแบบนี้ไม่เคยได้ยินอะ แต่มันไม่หายแล้วค่ะ อยู่นี่รับรองนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นำค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำด้วยค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า หอมแม่หน่อย หอม หอม หอมแก้ม หอมแก้ม อ่ะ หอมแก้ม หอมแก้ม สวัสดีค่ะ ถาม <laughs> พอแล้วลูก พอแล้ว ถามเขา ทักทาย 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 เว้าเป็น เว้าเป็น ผู้ใดย่างผ่านเนี่ย เว้าเป็น เว้าเป็น นี่หน่อย บักอ้วนนี่ ความขี้ดื้อ มาหอมมันเนี่ย มาหอม มาหอม มาอุ้ม หนัก อุ้มซื่อๆก็หนัก อุ้มซื่อๆนี่ ปวดหลังเลยอุ้มนะ อ้วน สวัสดีค่ะ